สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศี พบกับอาจารย์เจน วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพิจิกนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามนะคะ ดวงชะตาของในชาวราศีพิจิกนะคะในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ มีลาภลอยเกิดขึ้นนั่นเอง แล้วก็เป็นเหตุที่ว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ขุ่นข้องหมองใจกับคนใกล้ตัวจะดีขึ้นเห็นไหม ฟังดูก็ดีงามเลย ในดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะ ในเรื่องทิศทางของการงาน ยังต้องมีในเรื่องของการเดินทางแบบฉับพลันทันด่วนนะคะ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับยานพาหนะอะไหล่รถยนต์หรือการเดินทางหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง จะส่งผลให้เป็นจังหวะที่ดี และก็รวมไปถึงใครที่เป็น อ่า เซลล์นะคะ ที่ต้องเดินทางตลอดเวลาหรือคนที่ใช้ชีวิตอิสระนั่นเองในชาวราศีพิจิก ราศีพิจิกตอนนี้นะคะ ฟังคลิปนี้อยู่ หรือ อ่า พยายามตั้งสติให้ดี ในชาวราศีพิจิกนะ ถ้าคุณนะคะ มีความรู้สึกเลยว่า คนใกล้ๆตัวเนี่ย เขามีพลังงานที่ไม่ค่อยโอเคกับคุณ แม้กระทั่งว่าเขาไม่ได้พูดออกมาก็เถอะนะคะ ให้คุณปล่อยให้สถานการณ์นี้มันคลี่คลายไป ไม่จำเป็นต้องอธิบาย หรือไม่จำเป็นต้องทะเลาะเบาะแว้งอะไรทั้งนั้น แต่มีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเจอกับในองค์กรนะ ให้คุณนำน้ำมะพร้าวหนึ่งลูก กล้วยหนึ่งหวี น้ำเปล่าหนึ่งขวดนะคะ ไปไหว้ที่ศาลพระภูมิพระพรหมหรือเจ้าที่ณที่ที่คุณทำงาน แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวนี่แหละว่าคุณมีความเข้าไม่เข้าใจกับพวกบริวารหรือเขาคิดไม่ดีหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้น และดวงชะตาของในชาวราศีพิจิก ถ้ามีลูกน้องมีองค์กรมีองค์กรเป็นเจ้าของของตัวเอง ก็ไหว้เจ้าที่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น บริวารจะว่านอนสอนง่ายขึ้น แล้วก็จะมีช่องทางโอกาสใหม่ๆ และที่สำคัญคุณจะมีโชคมีลาภ มียอดขายดีขึ้น มีอะไรเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้แบบ เร็วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น สายมูนะคะไหว้ถูกต้องถูกทางนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะบอกบุญในชาวราศีพิจิกนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ ใครสะดวกไปร่วมพิธีบวงสรวงกับอาจารย์เจนได้นะคะ ที่พระแม่ธรณีบริเวณท้องสนามหลวงเวลา ห้าโมงเย็นนะคะ มีพิธีบวงสรวงขอพรพระแม่ธรณีนะคะ ใครที่ทำกิจการหรืออยู่บนประเทศไทยนั่นแหละ ต้องไปขอพรที่นี่นะคะ จะส่งผลให้คุณ นั้นชีวิตไม่มีอุปสรรคนะคะ แล้วก็ราบรื่นดีขึ้น ดังเช่นในชาวราศีพิจิกที่โอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ทีนี้มาคุยกันในเรื่องความรัก ในเรื่องความรักของในชาวราศีพิจิกนะคะ คนที่เป็นนักเดินทางนะคะ จะต้องบอกเลยว่าเดินทางแล้วมีโอกาสเจอความรัก เจอความรักใหม่ๆ ไปสัมมนาไป อ่าในเรื่องงานนะคะ ไปการติดต่ออะไรก็แล้วแต่หรือใช้ชีวิตอิสระในการที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรือไปตามที่ต่างๆ คุณจะเจอคนถูกใจ นะคะ ก็เป็นจังหวะที่ดี นะคะ แล้วก็ในดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้ว จะให้ระมัดระวังในการทะเลาะกันเพราะคนอื่น ทะเลาะกันเพราะบริวาร เถียงกันเรื่องบริวารอะไรประมาณนี้ ก็เป็นลักษณะที่ไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจ เข้าใจกันเท่าไหร่ คุยแล้วก็ทะเลาะกันนะคะ ต้องเป็นในลักษณะวางเฉย และเขามีปัญหาอะไรก็ มาปรึกษาเรา เราก็ยินดีที่จะ อ่า ให้คำปรึกษาเขาเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่เอาเชื้อเพลิงไปใกล้กับไฟมาก เพราะว่าคู่ของคุณจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ เราเป็นผู้รอที่ดี แล้วก็ถ้าเกิดเขาต้องการให้เขาเข้ามาหาเราเอง อย่างนี้จะดีสักกว่านะคะ ในชาวราศีพิจิกนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการเงินที่มันจะเข้ามาแล้วมีลูกฟุก เพราะฉะนั้นอย่าไปทะเลาะกับใครหรือกับคนใกล้ตัวให้มันแบบโชคลาภหดหายนะคะ โดยสรุปในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ไม่มีอะไรระวังแค่เรื่องข้อต่อข้อ ข้อ อ่า หัวเข่าหรือบริเวณเท้าที่ได้รับการบาดเจ็บอะไรแค่นี้ดีกว่านะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะได้รับความเครียดในและความกังวลของเรื่องบริวารที่อยู่ใกล้ บริวารนี่รวมไปถึงคนในครอบครัวนะคะ ที่เป็นบริวาร เราเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือคนที่เรา ที่เราเป็นคนที่เราจะต้องดูแลเขา อย่างเงี้ยค่ะ จะนำความ ปวดหัวมาให้กับเราอ่ะ แต่ก็ถามบอกว่าอาจารย์บอกไปแล้วนะ เคล็ดลับก็คือไหว้เจ้าที่แล้วก็บอกท่านแบบนี้จะได้ปกปักรักษานะคะ ก็ฝากประมาณนี้นะคะ เป็นราศีที่มีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ